-3 -4 -5 -6 -7 -8 -9 -10 -11 -12 -13 -14 -15 -16 -17 -18 -19 -20 ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จำนวนเต็มลบก็คือต้องมีเครื่องหมายลบ อยู่ด้านหน้านะคะ ก็ตอบได้ทุกตัวตั้งแต่-1ไล่ไปเลย แต่ที่เราจะต้องไม่ตอบก็คือ-4เพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้แล้วในโจทย์นะคะเขากำหนดเงื่อนไขมาให้แล้วก็จะต้องไม่ตอบ-9เพราะว่าโจทย์เขาตอบมาให้แล้ว แล้วก็จะต้องไม่ตอบ-17ไม่ตอบ3ตัวนี้นะคะ-4 -9แล้วก็-17นอกนั้น เว้น 0 5 แล้วก็ 21 ค่ะ ข้อ 3 จำนวนเต็มที่มากกว่าลบ4ตอบลบ3ลบ2ลบ1ไปเรื่อยๆไปทางขวามือนะคะจากเส้นจำนวน ยกเว้น 0 5 แล้วก็ 21 ถ้าเลือกตอบ1ตัวก็อาจจะตอบลบ3ก็ได้ จะตอบลบ2ก็ได้ จะตอบลบ1ก็ได้ จะตอบ100ก็ตอบได้นะคะตัวที่ห้ามตอบก็คือ0 5แล้วก็21ค่ะ แต่ถ้าจะตอบแบบมีเงื่อนไขก็สามารถตอบว่าลบ3ลบ2ลบ1ไปเรื่อยๆยกเว้น0 5และ21